นี่
วันนี้คุณแม่วัน
เขาจะถ่าย
ทำอะไรกัน
เอาแม่จับ
แม่เห็ดปวกเหรอแม่
เออ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
ให้ถือมีดด้วยแม่ให้น้อยหน่อยให้ให้ให้น้อยถ่ายตรงนั้นก่อน
เห็ดปวกเหรอ ไหนแม่
นุ่มเหมือนตรงนู้นเลย
นะ
ถ่ายตรงนั้น
มันใช่เห็ดปวกเหรอ
ถูกปวก
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้หรอก
เขาเห็ดเขาเห็ดเอิ้น
โอ้นี่เห็ดปวกเก็บเห็ดปวก
ปวกฉันก็ปวกตามเนี่ยน่ะ
เห็ด เห็ดโคน
ใช่เหรอ
นี่ไงแม่นหมดนั่นแหละ
ใช่หมดเลย
เออ
คุณยาย
รู้ได้ไงว่าเป็นเห็ดปวกโอ้
เอารู้เคยเอาไปให้แม่อยู่ปีนั้น
เธอทำไมต้องมีคำถาม
มันแก่แล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ นี่แหละมันแก่มันจะเริ่มแก่แล้วเดี๋ยวมันก็แห้ง
คุณแม่มาที่ รีสอร์ท
อืม
มาเก็บเห็ดปวกกัน แม่ใช่เหรอแม่
เห็ดโคน
เห็ดโคน
เขาเรียกเห็ดโคน
นี่ รีสอร์ทใหม่ของของเราที่สร้างขึ้นมาลองสองหลังดู
ตัด
อ่าบรรยากาศนี่
มันเน่าแล้ว
อืม
ไม่หยังเลยนี่
โอ้มันไม่เป็นไร